สวัสดีค่ะทุกท่านขอบคุณมากๆนะคะที่แวะมาเยี่ยมชมให้กำลังใจ Weemon Bansuon เมียฝรั่งสวิตบ้านๆนะคะ จงกรรมไม่เอาบองปูนกุ๊กเนียจ้า โอ้ยพูดก็ยังจะติดอ่างนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆทางนอกและใน YouTube ส่วนเพื่อนใน YouTube ก็รอหน่อยนะคะช่วงนี้ Weemon Bansuon กำลังยุ่งจริงๆค่ะ แต่จะตามไปให้กำลังใจแน่นอนค่ะนะคะตามไปให้กำลังใจแน่นอน กดให้สวยๆค่ะ ชมให้เวลาแล้วก็กดนิ้วโป้งให้สวยๆโอเคค่ะวันนี้ก็ วิมลจะมารีวิวรีสอร์ทนี้ที่วิมลพักอยู่ก็คือ มโนราโคซี่ โคซี่อะไรนะ มโนราโคซี่รีสอร์ทใช่ ปะค่ะไปชมด้วยกันเลย ไปจ้ะชมรอบนอกเนาะ ไป เดินลงจากที่พักแล้วค่ะ อือฮึ โอ้ยเนาะโอสโม โอสโม <laughs> คอหงิกคองอเหมือนเดิมจ้ะไม่ได้ใช้นานก็เลยลืมอันนี้ไม่ได้ใช้ในตัวโอสโมโดยตรง อาศัยแค่ว่าจับเฉยๆ เห็นไอ้อะไรนะ อะไรตรงมุมนั้นนะ แป๊บนึง ไปค่ะไปต่อ สวยไหมคะทุกคน เขียวเลยเนาะ เขียวก็จีจ้ะ เริ่มแล้วใจปวดหัว จ้ะ ไปค่ะเดี๋ยวพาไปชมจุดสูง ชมสระว่ายน้ำจ้ะ ไม่ค่อยได้ใช้เลยไม่ชิน โอ้ยดูต้นพาล์มค่ะ สูงมาก ลูกดกด้วย มาจ้ะ ไปขึ้นไปข้างบนกันเลยจ้ะ ไปค่ะ ขึ้นไปชมวิวข้างบน โอเค ร่มรื่นเนาะ จ้ะโอ้ยเนาะ โอเค นี่อันนี้เป็นด่านฟ้า Weemon Bansuon ไม่ได้พักในโรงแรมนะคะพักตรงรีสอร์ท นี่จ้ะ สวยไหมคะทุกคน ติดเชิงเขาค่ะ นี่ นั่นก็คือโอ้ย นี่จ้ะ สามารถมาว่ายน้ำได้จ้ะอันนี้ข้างบน สวยไหมคะทุกคน นี่ ทางนี้ก็จะเป็น โรงแรมจ้ะ นี่ แดดร้อนอีกแล้ว เมฆก็ค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ก็ ถ้าไม่มีเมฆก็คือร้อน นี่จ้ะ มโนรา โคซี่รีสอร์ทนะคะ ทางนู้นก็คือ เป็น ต้นกล้วยค่ะ สมบูรณ์มากเลย มีทั้งยวงมีทั้งโอ้โหสวยมาก นี่จ้ะ นั่น ข้างบนนั้นเขาก็ทำคล้ายๆแบบน่าจะเป็นรถบัสเนาะ แต่เป็นที่พักนะคะ นี่ ที่พัก แดดร้อนๆแบบนี้ว่ายน้ำไม่ไหวหรอกค่ะร้อน นี่จ้ะ นู่นเดี๋ยวจะพาเดิน ขึ้นไปฝั่งนู้นจ้ะนู่นออกไปนู่นวันนี้ก็คือมาชมวิว รีสอร์ทที่ Weemon Bansuon อยู่เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะให้ดู สระว่ายน้ำก่อน Swimming Pool <laughs> Kann gehen schwimmen. Also hier oben, meine Resort ist ja unten. Schön, oder? Schau mal, wie das so grün, wunderschön. Da hinten alles Banana. Dort. Toll. Schau mal. Wunderschön. So, das ist rund. So grün. So, das ist ganze Berge. Wunderschön, hä? สวยมากค่ะ วิมลก็จะพูด คละเคล้าภาษาไปสักหน่อยนะคะ <laughs> มั่วๆจ้ะ พูดมั่วๆภาษามั่วๆ <laughs> นู่นค่ะ อุ้ยดูดอกไม้ไม่รู้เป็นชื่อดอกไม้อะไรเนี่ยช่วงนี้เขาดอกเต็มต้นเลยดอกสีแดง มีใครรู้จักชื่อไหมคะต้องรู้อยู่แล้วเนาะส่วนมาก นี่จ้ะ นี่ ดอกสีแดง นู่น หลังนู้นก็คือทะเลนะคะ Hinten ist Meer ทะเล โอเคค่ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ นี่ก็ เป็นทางเข้ามารีสอร์ทค่ะนี่บังกะโลรีสอร์ทนั่นแหละ ที่วิมลพักอยู่นะคะ ข้างล่างนี่ นี่จ้ะ นู่น เห็นไหมคะ โอเค ตรงนั้นก็ สามารถเดินขึ้นไปค่ะนู่น แล้วก็จะมีคล้ายๆแบบว่าเขาเปิดบาร์หรืออะไรนู่นข้างบนนู่นจ้ะ so ไปค่ะ เดินด้วยกัน ช่วงนี้ก็จะมีรู้สึกว่าจะส่วนมากก็จะคือคนไทยเข้ามาจัดปาร์ตี้เนี่ย มาเช่าแล้วก็มาจัดปาร์ตี้เนาะมาแบบเป็นกลุ่ม นี่ ไปค่ะไปเดินด้วยกัน <laughs> คนทำสะอาด นี่จ้ะ โอเค โอเค นี่จ้ะไป เราจะไปเดินเลาะดู ต้นกล้วยจ้ะ สวยมาก นี่ เห็นไหมคะทุกคนสวยไหม Schön ฮะ wunderschön grün โซล่ะ wunderschön wunderschön โอเคค่ะทุกคน อันนู้นก็จะไม่ขึ้นไป เราจะเดินทางล่างนะคะเนาะธรรมดาก็ขึ้นไปได้แต่เราก็ไม่อยากไปจุนจ้านเกิน so das ist Banana. โอ้ voll Banana มันจะ สวยมากอะ so schön มันจะ โอ้ยทำไมเธอของมาตกนี่ โอเค โอเค Viel Banana. Wunderschön.
สวยค่ะ สวย โอเค เดี๋ยวไปเดินสายนอกดีกว่า เห็นเขียวกว่า โอเค Wir nehmen diese Weg. นี่ Schön, oder? So lah. Wunderschön. Viel grün. Aber viel Banane, mein Gott, so schön. Aha. นี่ การนนะคะ ตรงนี้คือการน So. So lah. So, yes. Gut. Mhm. <laughs> Da. <laughs> Das ist Schwalbe. Ja. <laughs> Schön. นี่จ้ะ นกนางแอ่น ข้างบนเนี่ยเขาก็จะทำแบบ ปลูก พืชผักสวนครัวเนาะ สวนหย่อม สวนเล็กๆเนาะ สวยค่ะ มีสับปะรด ร่มรื่น Wie kleiner Garten hat dieser Frucht, Passionfrucht und Aubergine. Ja, toll. So, okay, schauen wir diese Seite. Mhm. So. Okay, gut. Da ist also ganz hinten grün, also am Ende grün, schon Meer. ติด หลัง ต้นไม้สีเขียวนั่นก็คือทะเลแล้วนะคะ So. Okay. Also laufen wir zurück. เดินกลับค่ะ นี่สามารถมานั่งชมวิว นั่งชมวิวได้ค่ะ Da kann man sitzen. Aber ich glaube, da gehört diese Restaurant oder Bar, weiß nicht. Vorher sicher viel los. Trinken und Party, ja, ist gut. Schöne View, sagen wir dann schön. Aber jetzt ist er ruhig. Gut für mich. <laughs> สำหรับคนที่ชอบเงียบๆ มาช่วงนี้ไม่ผิดหวังค่ะ นี่ โอเคค่ะทุกคนไปเดินลงไปด้วยกัน ว้าวลงกันมา Alles in grün. ดูค่ะ ต้นกล้วยเป็นแถวเลย So, โอเค Laufen wir ab. Laufen ab. ไปค่ะ เดินลงแล้ว โอ้ยไอตรงหัวโมสโม โอสโม ไปค่ะ So, Konzentration, dann noch die Chance. Laufe. โอเค ถนนค่อนข้างจะเทค่ะ เดินดูถนน เดี๋ยวหกล้มหัวกระมัม <laughs> นู่นบ้านหลังนั้นน่าจะเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะคะ หรือรีสอร์ท โอ้โห บ้านหลังใหญ่เชียว นี่ เฮ้ยมัน ขอโทษนะคะเพื่อนๆ ตรงหัวมุมเนี่ยจะเห็นไอ้ตรงโอสโม เพราะว่าไม่ได้ใช้ตัวโอสโมโดยตรงเนาะ มันก็เลยค่อนข้างที่ว่า <laughs> จะไม่ประสานกันสักเท่าไหร่ เปิดไม่ถูกค่ะ นานไม่ได้ใช้ เปิดไม่เป็น <laughs> ลืม จ้ะ นี่จ้ะ ถือว่าเดินออกกำลังกายไปด้วย ประดึมประดึมประดึม ดูอย่างนี้อาจจะไม่ชันนะคะ แต่จริงๆชันมาก โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมให้กำลังใจ Weemon Bansuon เมียฝรั่งบ้านๆขอบคุณจริงๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ